สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แม่นุ่นพามาชมบ้านนะคะวราสิรินะคะ บ้านหลังนี้อยู่หัวมุมด้วยนะทำเลดีมากนะคะ อยู่ติดบึงแก่นนครนะ ใครที่มองหาบ้านนะคะ ที่อยู่ใกล้บึงแก่นนครนะคะ วัดหนองแวงนะคะ แฟรี่เอ้ยจะออกไปเลี่ยงเมืองก็ได้จะเข้าในเมืองก็สะดวกมากนะคะ หลังนี้เองเดี๋ยวไปดูกันนะคะ สวยมากนะคะ เอ๊บ้านหลังนี้นะคะ อยู่ที่ซอยสี่ทับหนึ่งนั่นเองนะคะ หมู่บ้านวราสิริเฟสสองนะคะ ริมบึงแก่นนคร ถนนกว้างขวางมากนะคะ หมู่บ้านดีมีรปภยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะคะ พื้นที่ทั้งหมดนะคะ หกสิบสองจุดห้า ตารางวานะคะ ให้ดูแบบนี่นะคะ บ้านเลขที่หนึ่งแปดเก้าทับหนึ่งสามสี่จ้านะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันนะคะ หน้ากว้างมากนะคะ ทุกคน แล้วก็บ้านอยู่หัวมุมด้วยนะคะทำเลดีมากนะคะ นี่จอดรถได้สองคันเลยนะคะ มีสวนหย่อมหน้าบ้าน นี่นะคะ แล้วก็มีสามห้องนอนสองห้องน้ำ สามห้องนอนสองห้องน้ำนี่นะคะ ห้องรับแขกกว้างมากนะคะ นี่คือบ้านแบบว่ายังไม่โทรมเลยนะคือแบบบ้านสวยมากนะคะ มีตู้ built-in ให้ด้วยนะคะ ทุกคนนี่นะคะ ห้องนอนนี้ก็แถมแอร์ด้วยจ้าแถมแอร์ไปเลยอันนี้ห้องน้ำนะคะ ทุกคน อ่านะคะ แล้วก็อันนี้ห้องนอนใหญ่นะคะ master bedroom นะคะ ก็ให้ไปเลยนะคะเฟอร์นิเจอร์ built-in นะคะ ชุดนี้ให้ไปเลยนะคะ เจ้าของแบบว่า built-in มาเยอะทีเดียวนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศดีมากนะคะ แล้วก็มีกระจกสวยๆให้ด้วยนะคะ ห้องน้ำในตัวนะคะ นี่ก็เป็นห้องน้ำของ master bedroom นะคะ ออกมานะคะ ด้านขวามือนะคะ ก็มีอีกห้องนอนหนึ่งนะคะ ก็มีตู้เก็บของให้ด้วยนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็คือแถมเฟอร์นิเจอร์ที่ built-in นะคะ แล้วก็แอร์หนึ่งตัวด้วยนะคะ ห้องครัวนะคะ พร้อมใช้งานเลยนะคะ มีเคาน์เตอร์ครัว มีแท้งน้ำพันลิตรด้านหลังให้ด้วยนะคะ นี่นะคะ ในราคาย่อมเยามากนะคะ หกสิบสองจุดห้า ตารางวานะคะ หาบ้านหลังมุมแบบนี้ไม่ได้อีกแล้วนะ สามจุดห้า ล้านนะคะ ใครสนใจก็ต่อรองกันได้นะคะ ทักทายมาได้จ้า